ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ วันนี้จะพาไปหาอาจารย์ต๊อก อาจารย์ต๊อกนะครับนะว่าอาจารย์ต๊อกจะได้ อ่าตัวใดได้ตัวเก่าบ่หรือจังใดก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันแล้วนะครับเนาะไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาพ้อกับอาจารย์ต๊อกกันนะครับเนาะมาอัปเดตของอาจารย์ต๊อกวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ วันนี้เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งว่า จะได้ตัวเก่าบ่ หรือจังใดหรือว่าเพิ่นเอ่อ กากบาทไว้ให้เนาะตัวใดเด่นตัวหยังเนาะ ตัวใดเด่นตัวใดรองเนาะ ก็ให้เพิ่น เอ่อคำนวณมาให้เรียบร้อยครับ ว่า มันได้คือตอน อันที่แรกเพิ่นเฮ็ดว่า ตัวไหนเด่นตัวไหนรอง ตัวไหนน่าเล่นหนัก ตัวไหนน่าเล่นเบาเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้เบิ่งเอาอ่า แล้วอาจารย์ต๊อกมันจะเป็นจังไดเนี่ย
ตอนนี้มันก็มีเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยครับ
นี่เป็นแปลงเนาะ
ครับ มันจะมีเปลี่ยนแปลงหลักหน่วย
หลักหน่วย
ครับหลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยราง
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือก็สิ กากบาทไว้ให้หรือว่าสิเฮ็ดดอกจันไว้ให้
เอ่อ
ล่างก็ไปทางล่างบนก็ไปทางบน
เอ่อ
ถ้าที่คูณบนคูณล่างได้ก็บ่เสียหายครับครับเพราะว่ามันหลายตัว
คุณ อืม
ถ้าคูณบนคูณล่างมันก็สิเป็นหลายตัวนะแต่ว่าคันคูณไว้ก็คูณไว้น้อยๆก็ได้บ่เป็นหยังเพราะบ่เหมือนล่ม
อืม เพราะว่ามือลมเนาะ
ครับคูณไว้ก็แน่ก็ดี
อืมควรไว้เพราะบ่มือลมเพราะว่าละ
ครับ ไว้ถ้าเป็นผมเลยผมก็เอาตามตัวมันเลยเนี่ย
เออ <laughs> เอาตามตัวนี้เนาะ
<laughs> ผมผมก็เอาตามตัวเลยผม
เอาตัวมีตัวนี้แล้วเนาะมี
ครับ
มีตัวอะไรนะอืม
ครับผม
เอาอันนั้นมันก็ได้เออ เขาบอกให้แฟนคลับมันก็ได้ว่าตัวไหน
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่ง
ก็นี่แหละครับ ตามนี้แหละครับ ตัวเด่นณตอนนี้นะครับ ตัวเด่นก็คือตัวนี้ครับ แปดหกเจ็ดนี่นะครับ ตัวเด่น
ตัวนี้คือเป็นของเก็บเนาะ
ครับแปดหกเจ็ด อันนี้สิมาทั้งบนนะครับ แปดหกเจ็ดแล้วก็สามหกเจ็ดอันนี้สามหกเจ็ดนี่เป็นตัวรองนะครับ
อืม เป็นตัวรอง
ครับสามหกเจ็ดเป็นตัวรอง
สามหกเก็บตัวรอง
เก้าหกเจ็ดก็เป็นตัวรอง
เก้าหกเก็บตัวแรงแต่ว่าตัวเด่นเนี่ยคือ
ตัวเด่น
คือเฮ็ดดอกเครื่องหมายดอกจันไว้ให้เลย
คือตัวนี้ครับ ครับ ทุกทุกตัวที่ว่ากาดอกจันไว้เนี่ยอันนี้คือตัวเด่นครับ
อืม
เด่นบนเด่นล่าง หรือสิคูณบนคูณล่างไว้แน่ก็ได้
อ๋ออันนี้ครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้ล่างนะครับเนี่ยเนาะ
ครับ
อันนี้บน ใช่ไหม เนี่ยแหละครับคำนวณคำนวณมาแล้วนะครับเนี่ย
ครับ แต่ว่าหลักเลขเอ่อล่างนี่สามกับสี่เนี่ยที่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะมันไปตรงกับเลขดับ
เลขดับอืมตรงเลขดับ
ครับ ไปคำนวณคำนวณเลขดับแล้วมันมาตรงกับเลขดับก็เลย ก็เลยตัดออก
อืม ก็เลยตัดออก
ครับ ตัวเลขตรงกับเลขดับเราก็ตัดออก มันก็เหลือน้อยตัวลงเราก็คัดได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
นี่แหละครับตามนี้แหละครับเอาเบิ่งใกล้ๆ
อืมอ่า นี่กันนะครับเนาะอันนี้บนนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้บน
อืมชุดนี้บน
บนนี่ไม่ต้องบอกนะครับเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้ววะนี่นะ ผมให้เบิ้งเลขบนนะครับเนาะนี่เบิ้งเลขบนก่อน อ่า เดี๋ยวค่อยหยุดเราก็เบิ้งก็ได้ครับหยุดเราก็เบิ้งเอา อันนี้เลขบนมีเลขรอง มีเลขรอง มีเลขรองนะครับที่เฮ็ดให้นะเลขรองก็เขียนไว้อยู่ครับเลขรองรองรองสามตัวนะครับ
ร่อง ร่องก็มีสองชุด ร่องสามตัวมีสองชุด
มีอยู่สองชุดเลขรองนะครับเนาะเลขรองมีอยู่สองสองชุด เลขกิ่งก็คือกากบาทนี่
ครับ
นี่นะดอกไม้ดอกจันเลขกิ่ง
ครับ ครับ อันนี้อันนี้ตัวเน้นครับ
อันนี้อันนี้ก็ตัวกิ่งครับเนี่ยกิ่งมันมาเลยนะครับเนี่ยนี่
ครับ
นี่ครับนี่กิ่งครับ เอาครับ แล้วเลขราง เอาละครับแล้วเลขราง เลขรางมีอยู่นี่ครับ นี่ตัวนี้คือตัวเด่นครับเนี่ย นี่คือตัวเด่นนะครับเนาะ
ครับ
เลขราง
หกสองละตัวเด่น
หกสองคือตัวเด่นครับเจ็ดสองนี่คือตัวรอง
ตัวรอง
ก็ตัวรอง ก็แปดสองเนาะ
ครับ
อันนี้ก็มาก็คล้ายๆว่าหกเจ็ดแปดนั่นแหละครับ แต่ว่าหลักน้อยนี่ก็สองครับเลขรางนะ ไล่ลงมาครับไล่ ไล่ลงมาครับเพราะว่ามันเป็นเลขรองลงมา นี่ครับเนี่ย ตรงนี้กับ
มันก็โชว์มาในสูตรอยู่แต่ว่าตัวเด่นกว่าหมู่ก็คือหกนะครับ
อืมตัวเด่นคือหกเป็นบ่
ครับหกสิเด่นกว่าหมู่
หกเซนก็โม
ครับ
อ๋อ หกเซนก็มูเนาะครับเนาะผู้ใดอยากวิ่งวิ่งได้เลยครับ
ครับวิ่งได้เลยครับหก
หกวิ่งได้เลย
วิ่งบนวิ่งล่างก็ได้
บ่มีผิดหวัง
วิ่งบนวิ่งล่างครับ
วิ่งบนวิ่งล่าง
ว่าอยู่นี่มันหาหม้องวิ่งบ่ได้เลยคันหาหม้องวิ่งได้
แน่น กันทำวิ่งเลยโอ้ยงามคักเลยอืม
ผมผมสิอัดคือกัน ผมก็สิอัดคือกันแต่ผมหาหม้องวิ่งได้
นี่ แม่นอยู่หาเงินได้กระเจ้านั่นแหละ
ครับแถวแถวเฮาเนี่ยเขาเจ้าบ่บ่ขายเลขวิ่ง
บ่ขายเด็กวิ่งหรอก
ครับ
นี่ครับเนี่ย ให้เบิ้ง ทั้งเทิงทั้งล่างเลยครับเนี่ย อันนี้ข้างข้างขบวนเนาะ อ่าให้เบิ้งกันติดมาเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่แจ้วเลยนะครับเนาะ ให้พิจารณาเอา
ก่อนหน้านี้เลขล่างนี่มันสิ
อ่า
มันสิมีหกสามหกสี่ก็มาอีกชุดหนึ่งมันหกแปดมาอีกชุดหนึ่งแต่ว่ามันไปตรงกับเลขดับ
อืม อืม
เพราะถ้าตรงกับเลขดับแล้วเราก็สามารถที่แบบตัดออกได้จังซี้นะมันตรงกับเลขดับ
อืม ตรงเลขดับ
ครับ
อืมอืม
จักสิดับอยู่บ่อยู่ล่ะแต่ว่าก็มันก็เคยดับอยู่อยู่นะ
<laughs>
มันก็ดับมาเรื่อยๆอยู่นะ
แม่นอยู่
ครับ
ลองมั้งเนาะ
ครับ มันก็กลายมาเป็นสองเป็นตัวเด่นแทน
อืมสองนี่กลายเป็นตัวเด่นเลยมันเถอะ
ครับสองนี่คือตัวเด่นแทนเลยนะ
อืม ก็ลองพิจารณาเอานะครับเนาะผู้ใดมักจังไดก็อ่ะซื้อเอา
แต่ว่าเว้าอยากเรื่องกันอยากให้วิ่งเนี่ยก็คือวิ่งหกละ
อยากให้วิ่งคือวิ่งหกเนาะ
ตัววิ่ง ครับตัววิ่งก็คือวิ่งหกละ
เอ่อตัววิ่งคือวิ่งหก
ครับ
ตัววิ่งคือวิ่งหกหกดีเด่นครับ
ครับหกมันเด่นกว่าหมู่ครับ
อ๋อหกเด่นก็มู
ครับ
อ๋อก็ลองนี่แหละครับลองตามอาจารย์ต๊อกบอกมั้งครับเนี่ยอาจารย์ต๊อก confirm นะครับเนี่ยหกในมาแท้แน่นอนครับ
ครับ
มาแท้แน่นอนครับ confirm
มาแทนหก ก็มื้ออื่นเช้าเอาชัวร์ๆอีกเที่ยหนึ่งคือมื้ออื่นเช้า
คือคือไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเช้า
ครับมื้ออื่นเช้าอีกเที่ยหนึ่งเดี๋ยวผมสิเอาคักๆก่อนมื้อแลง
อืม เอ่อเอาครับก็เลย
เฮ็ดเฮ็ดคักๆก่อนมื้อแลง
เออ
ว่าเลขฝันอันนี้เลขเลขฝันฝันว่าได้ขี่ช้างนี่ลองให้แฟนคลับเพิ่นตีให้ลองเบิ่งเด้อฝันว่าได้ขี่ช้างครับ
ฝันว่าได้ขี้สร้าง
ครับฝันว่าได้ขี่ช้าง
โอ้ยกระโชกง่ายเข้ามาแล้วแหละนี่ละนี่แหละเนี่ยเอาโชคให้แล้วเนี่ย
ครับ บ่ฮู้ว่า ก็หลังจากที่ว่าคำนวณไว้แล้ว
เออ
หลังจากคำนวณสูตรไว้แล้วหลังจากนั้นมาสองคืนก็มาฝันว่าได้ขี่ช้าง
ฝันว่าได้ขี้สร้าง
ครับขี่ช้างก็เอาช้างมาเลี้ยงว่าบ้านเฮานี่ละ
อื
ขี่ช้างมาเลี้ยงเอามาไว้บ้านเฮาเลยจังซี้นะเป็นช้างเจ้าของเลยนะ
ม โอ้ โอ้นี่ละเลขอยู่นี่ลักษณะ
แต่ว่าผมก็บ่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใด
คล้ายๆกัน เออ
ก็ลองให้แฟนคลับเพิ่นลองตีปัญหาลองเบิ่ง
ก็ผู้ใดได้ฝันว่าได้ขี้สร้างนี่โชคดีแท้เด้โชคดีคือ
ครับ
มีโชคมีลาภเด้ก็ได้ขี้สร้างอ่ะ
ก็แม่นอยู่งวดงวดก่อนหน้านี้งวดที่ว่าผมถูก
เออ
ถูกไอ้โต๊ดถูกหยังนั่นก็ฝันว่าได้ขี่ช้างนั่นล่ะ
ว่า
ครับ
เออซื้อรถขนาดซื้อกลับก็เอาแล้วแปดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหกก็บ้านไปต้นเวลา
ครับ แม่น มันก็สิอยู่นี่ล่ะหกแปดเจ็ด
เออ
หกแปดเจ็ดแล้วก็แปดหกเจ็ดอยู่นี่ล่ะ
เอออยู่นี่ละ
เนี่ยก็คือว่ามันสิอยู่มันสิอยู่ตัวนี้ล่ะตัวแรกตัวที่ว่าเฮ็ดได้ที่แรกเลยนี่ล่ะ
เออตัวที่ว่านี่ละ
ครับเขาก็ที่เป็นเขาชุดนี้ล่ะซุมอีกสามหกเจ็ดแล้วก็เก้าหกเจ็ดนี่มันเป็นตัวรองตัวกันซื่อดอก
ตัวน้องตัวกัน
ครับกันเพื่อหกมันกลับหัวเป็นเก้าจังซี้นะ
เออ
อันนี้คือตัวกันเพื่อมันกลับหัวซื่อ
อืมอืม
แต่สูตรมันก็คือสูตรนะมันบ่ค่อยกลับหัวนะ
<laughs> เนาะ
แต่ว่าครับมันบ่ค่อยกลับหัวปานใดเด้อล่ะ
มันก็กับหัว
แต่ว่าก็หาเที่ยผู้เพิ่นอยากกลับหัวอยากกันลองเบิ่งก็กันได้ครับ
โอ้ฝันว่าได้ขี้สร้างนี่คือโชคโชคลาภเด้อได้
ครับ ครับ
ได้โชคลาภใหญ่เด้อล่ะ
บัดนี้ตัวสามตัวรองเนี่ยสามหกเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็ตัวกัน
อืม
กันจากแปดหกเจ็ดนะครับแปดกับสามมันก็เบิ่งเป็นตัวเดียวกันกับเบิ่งได้จังซี้นะ
อืม
ครับ
เบิ่งได้แม่นบ่
ครับแปดกับสามนี่มันมันเป็นเลขคล้ายกันครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าเออถ้าแต่ก็ลองตัดตัวรองให้เพิ่นนำลองเบิ่งจังซี้นะถ้าเอาตัวเดียวเน้นๆเลยมันก็สิเป็นเป็นแปดหกเจ็ดนะครับ
แปดหกเจ็ดคือตัวเดียวแล้วเนี่ย
ครับตัวเดียวตัวเน้นๆแปดหกเจ็ด
อืม
หกแปดเจ็ด
อืมอืม
นี่ละตัวเน้นๆ
สามหกเจ็ดตัวรอง
สามหกเจ็ดนี่เป็นตัวรองเก้าหกเจ็ดก็เป็นตัวรอง
เก้าหกเจ็ดเนี่ยเป็นตัวรอง
ครับ ส่วนสองตัวสองตัวนี้ก็ตัดไว้กับหกเจ็ดก็หกแปดแล้วก็แปดเจ็ด
เท่านั้นแล้วเนาะ
ครับมันก็เลขสามตัวแหละเพราะมาตัดออกจากกันซื่อๆครับ
เออ เลขสามตัวมันตัดออกจากกันไม่ใช่เนาะ ตัดออกจากกันกับแค่
ก็สามหาง
สามหาง สามหางกับโอ้เหรียญเบิดปี เลขว่าหลายได้ล่ะ
มันก็เฮ็ดยากอยู่เดะกว่ามันสิลงมาได้
มันซื้อลงเท่าไหร่มันคือ
กว่าสิเหลือเท่านี้
แห่งฝันว่าได้ฝันว่าขี้สร้างครึ่งวัดที่ถือคักๆกันนะก็ โอ้ยเอาแล้วบานเนี่ย
ว่า
เอาโชคมาแล้วเอาโชคลาภมาให้อีกแล้วบาน
นี่แหละหม้องหนึ่งว่ามันเอ้ามันฝันดีคือจั่งใดแต่นี่ว่าฝันว่าได้ขี่ช้างนี่นะ
ฝันขี้สร้างก็ดีแล้ว ฝันว่าได้ขี้สร้างเนาะ ได้ขี้สร้างไงก็ยังว่าถือยุ่นเดี๋ยวถือเลข ตูมอยู่เดี๋ยว ยังว่าที่แล้วอ่ะยังฝันว่าขี้สร้างนั่นแหละ
แม่นครับงวดถูกงวดก่อนนี่ก็ฝันว่าได้ขี่ช้างล่ะ
อืม ก็ จบไปทีนี้เนาะก็ให้แฟนคลับเบิ้ง
ครับ
ก็โอเคแล้วครับ ก็
สิมีเพิ่มเติมบ่เพิ่มเติมก็รอถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเทื่อหนึ่งก็ได้
อืมอ่า
เนาะ
ครับ
เอาจั่งซั้นก็ได้
ผมว่าจะสิโอเคแล้วนะถึงแล้วนะเพราะว่า
ครับ
จะมาถ่ายบรรยากาศมื้อเช้าให้เบิ่งที่บ้านอาจารย์ต๊อกครับ
ถ้าเบิ่งบรรยากาศยามเช้า
อ่าถ่ายทอดสดเลยครับถ่ายทอดสดบรรยากาศ
ถ้าเบิ่งบรรยากาศสดๆยามเช้า
สดๆยามเช้าอยู่บ้านอาจารย์ต๊อกนี่แหละ บ่ ว่าคนที่มาบ้านคักขนาดไหนนะอาจารย์ต๊อก
ครับผม
อ่าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปที่นี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ต๊อก
ครับ ครับ
ขอจบไปที่นี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์ขอกด Subscribe ให้สไตล์ธนากรนะครับเด้อ กดแชร์ไปได้หลายเลยครับเพื่อ ว่าจะได้โชคได้หมาน้องกันกับอาจารย์ต๊อกเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ